มาแกบะหมี่หยก มาแก วันนี้จะ มาสอน อย่าว่าสอนเลย พวกแกบางคนก็รู้ ลวกบะหมี่หยก ทีละเยอะๆ ทีละเยอะๆของฉันก็คือมีแค่นี้ ก่อนอื่นเราก็ต้องนวดก่อนเนาะ นวด เห็นปะพวกก๋วยเตี๋ยวบะหมี่บางร้านที่เขาทำเส้นบะหมี่เองอะที่แถวเยาวราชอะฉันเคยเห็นเขาจะนวดก่อน ฉันจะทำการลวกผักก่อนนะนี่ฉันจะกินผักกวางตุ้งด้วย ช่วงนี้ฉันต้องกินผักพวกแก ไม่กินผักก็คือตาย เนาะ หมอบอกว่าต้องกินผัก ต้องมีผักทุกมื้อ ผักอะไรก็แล้วแต่เนาะ แต่ให้เน้นเป็นผักที่เป็นสีเหลือง สีส้ม สีทอง ประมาณนี้ ก็ลวก แต่ที่กินนี่ไม่มีเลยเนาะ มีแต่สีเขียว ก็คือผักนั่นแหละ ลวกในน้ำร้อนๆสักประมาณ 5 นาที พอได้ที่แล้วเราก็จะเอาลง หรี่เตาก่อน หรี่เตาแก๊สแป๊บนึง ผักนี้เราก็ต้องไปแช่น้ำเกลือก่อนนะแก ล้างแช่น้ำเกลือ ล้างน้ำเกลือ ให้สะอาดเนาะ เพราะเราไม่รู้ว่าเขามีสารอะไรบ้าง เขาใส่สารใส่อะไรมาบ้าง เราก็ต้องแช่น้ำเกลือเพื่อสุขอนามัยของเรา แล้วก็เร่งไฟให้แรง ให้เดือดอีกสักรอบนึงก่อน พอน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่ บะหมี่ลงไป ทำอย่างนี้ด้วยนะ ให้แบบแป้งเขาหลุดออก ให้มันอยู่ในน้ำนี้ พอเราลวกได้ที่แล้วประมาณ 5 นาที ประมาณ 7 นาที แล้วก็มาใส่นี่ปุ๊บ แล้วเดี๋ยวเราก็จะโรยน้ำมันงานิดนึง แล้วเราก็จะ คลุกให้เข้ากัน แบบนี้ อุ้ยหอมมากเลยนะ ตอนนี้หอมมากเลย มาจัดจาน เราก็จะเลือกเอาตรงก้านๆเนาะ เรียงเอาไว้ เสียเวลาเนาะ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนเสร็จ อ่ะ ได้ประมาณนี้ ถ้าใครจัดได้สวยกว่านี้ก็เรื่องของแกเนาะ ฉันจัดได้แค่นี้ แล้วก็เอาบะหมี่ หยกของเราใส่ลงไปตรงนี้ เห็นไหมเส้นของเราจะแบบดูเหนียวนุ่มเนาะ ดูเหนียวนุ่ม เสร็จแล้วเราก็จะเอา ซอสหอยนางรมของเราเนี่ยราดลงไปในผัก เหมือนที่เราไปกิน ที่เนาะที่ร้านดัง ราดลงไปแบบนี้ แล้วก็เราก็จะเอากระเทียมเจียว ที่เราเจียวเอาไว้กระเทียมเจียวนี่ก็ต้องเจียวเองนะแกถ้าแกไปซื้อเขาอะไม่หอมฉันบอกเลย
มันเป็นกับตาฉันสวย
ใช่ เทียมเจียว แล้วก็โรยไปที่ผักด้วย เลิศ ถ้าใครมีคะน้าฮ่องกงก็คือคะน้าฮ่องกงได้เลยนะแต่วันนี้ฉันมีกวางตุ้งฉันก็เอากวางตุ้งแทนเนาะ แหมนี่ถ้าได้แบบเนาะเป็ดมาวางไว้เนาะก็คงจะดี พูดแล้วก็เป็ดเลยดีกว่าเหมือนเสกเลย เป็ดมา วางไว้ แบบนี้ เลิศเลิศไหมแก ฉันบอกเลย ว่าเลิศเลิศ
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะคุณแม่
บอกเลยว่าเลิศเลิศ เป็นไงล่ะ เลิศเลิศ จุกจุกอุ้ยอร่อยจริงว่ะเป็ดเขาอร่อยจริงว่ะแก สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะ สามารถที่กดบันทึกไว้ในรายการโปรดนะถ้าใครอยากทำเมนูอะไร ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะแก ไปแล้วแกจริงๆแล้วต้องราดน้ำก่อนด้วยเนาะ แต่ว่า ยังไม่ราดตอนนี้เดี๋ยวฉันกินแล้วจะค่อยราด
ไปไป
โอเคเนาะก็คลิปนี้ก็ฝากไปขอบคุณเจ้าของโดนัทด้วยนะที่สั่งโดนัทมาให้วันนี้ขอบคุณมากขอให้เจริญเจริญนะหนูนะ
ถ่ายรูปไปยัง
แล้วเจอกันแกเลิศ